สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่องชมรมสื่อดอนเมืองและสื่อออนไลน์เฟซไลน์นิวเราครับ เรานำท่านผู้ชมไปที่โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย ไปชมการแข่งขันฟุตบอลไพรมิเตอร์ รุ่นอายุ 14 ปี รอบคัดเลือกระดับจังหวัดนนทบุรี โดยในวันนี้วันศุกร์ที่ 19 สิงหาคม พศ 2565 เวลา 10 นาฬิกาคู่แรกเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี พบกับโรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม และอีกหนึ่งคู่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนนท์พบกับโรงเรียนเทศบาลปลายบาง เราไปติดตามชมบรรยากาศเกมการแข่งขันทั้งสองคู่ด้วยกันครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีวิทยาลัย พบกับโรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม สวนกุหลาบนนทบุรีได้เป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อนในครึ่งเวลาแรก ทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันแบบสนุก ชนิดที่กองเชียร์ทั้งสองฝั่งนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียว แต่ไม่สามารถทำอะไรกันได้ มีแต่ลูกหวาดเสียวให้เห็นทั้งสองฝั่ง จบครึ่งเวลาแรกยังเสมอกันอยู่0-0และโรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคมมาประสบความสำเร็จในครึ่งเวลาหลัง เป็นประตูโทนประตูเดียวเชือดสวนกุหลาบนนทบุรีวิทยาลัยไปได้1-0 ส่วนอีกหนึ่งคู่ในรุ่นอายุ 14 ปี โรงเรียนนครนนท์วิทยา 6 เสื้อสีเขียวพ่ายแบบหมดลูกให้กับโรงเรียนเทศบาลปลายบาง 1-4